คลิปนี้จะมาคุยเรื่อง ปล่อยปล่อยไปตายซะบ้างเย็ดแม่ ไม่ใช่ลูกมึง พ่อแม่มันสบายเกินไป พ่อแม่มันสบายเกินไป ปล่อยปล่อยไปตายซะบ้าง พ่อแม่มันนะสบายเกินไป เออ ปล่อยปล่อยมันไปตายซะบ้าง เปิดไปเลย ทั้งปืน ทั้งรถ ทั้งไฟฟ้า ทั้งแอร์เหี้ยอะไร เปิด ปล่อยเต็มไปเลย ให้มันเล่นกันเต็มๆไปเลย ไปยื้อทำไม มันไม่ใช่ลูกมึง บ้าหรือเปล่า ถ้าไม่ตายมันก็ไม่ใช่ลูกมึง ถึงเรื่อง เรื่องมึงจะเบื่อ เบื่อชีวิตมึงไม่เบื่อหรอก มึงมีคนเกินอมตะ ปล่อยไปตายไปเลย มันไม่ใช่ลูกมึง ปล่อยตายไปเลย มันไม่ใช่ลูกมึง ปล่อยแม่งไป ไป ไปตายเลย งั้นแม่ พ่อแม่มันสุขสบายเกินไปอะ แบบว่า เออดีกอะ ปล่อยตายไปเลย มันไม่ใช่ลูกมึง ปล่อยตายไปเลย มันไม่ใช่ลูกมึง มึงไป ไปกอดไปยัดแม่ไปอุ้มได้อย่างไร ยัดแม่ผิวหนัง ยัดแม่มันไม่ใช่พันธุ์น้ำว่าวมึง มันไม่ใช่เชื้อมึง ปล่อยปล่อยไปตายไปเลย จัดให้แม่งเล่นกันไปเลย ไฟฟ้า แอร์ปก ปืน รถยนต์ น้ำมัน เหี้ยอะไร ปล่อยเต็มไปเลย จัดเต็มไปเลย ปล่อยมันไปเลย มันไม่ใช่ลูกมึง ไอ้เชี่ยแผนของมึงแบบว่าไปหาเด็กมาแบบว่ามาอุปถัมภ์ให้นะเย็ดแม่แบบว่าแล้วเอามาคุยกับคุยกับเย็ดแม่ กูตกตามกูอายคนแล้ว เมื่อก่อนกูยังไม่รู้นะ พอตอนนี้กูรู้กูอายคนแบบว่านะ เกินไปแบบว่าเกินไปนะเย็ดแม่นะ คือเกิน เกินไปจนกูแบบว่าไม่ ไม่มีความเป็นตัว ส่วน ส่วนตนแบบว่าแบบตนเองแบบว่าเกินไปแบบว่า ปล่อยปล่อยไปตายไปจำไว้มันไม่ใช่ลูกมึง มึงไม่ต้องไปอุ้ม ไม่ต้องไปดูแล มันไม่ใช่ผิวหนังพัน พันมึง มันไม่ใช่ผิวหนังเชื้อพันธุ์มึง ปล่อยปล่อยไปตายซะเลย รู้เรื่องนะ นั่นคือวิธีสุดท้ายแบบว่าชีวิตมึงแบบว่าจะได้อยู่อย่างมีความสุข รู้เรื่องนะ เออ มีตัวอย่างนะ คือผู้ใหญ่คนเป็นระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเคยปล่อย ปล่อยไปตายกันแล้วนะ เออ พ่อแม่มันยัดแม่แบบว่ายังยังเด็กอยู่เลยคือสุขสบายเกินไปแล้วไปเปรตไปเลวนะแบบว่านะ เออ ปล่อยปล่อยไปตายเลยครับ ของเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองหยิบจากอ่างแล้วก็สแกนกันไปแล้วก็ปล่อยจัดเต็มไปอีกทีอ่ะ เน้นๆน่ะ พ่อแม่มันสบายเกินไป พอเท่าไม่เท่ามันสบายเกินไปยัดแม่ ไปปล่อยมันไปตายเลยครับ ไปปล่อยมันไปตายเลย จำไหมไม่ต้องไปอุ้มมันไม่ใช่น้ำผิวหนังมันมันมันไม่ใช่พันธุ์มึงอะ มึงต้องไปอุ้ม รู้เรื่องเนี่ย ตัวน้ำว่าวเย็ดแม่ตัวผิวหนังพันน้ำว่าวใครไม่รู้ไปอุ้มไปดูแลเปรตอยู่เย็ดแม่พามาสร้างเรื่องปัญหาให้กับกูอีกทางจิตสัมผัสผ่านทางกับครอบครัวกูอีก ไปอุ้มเปรตอยู่เย็ดแม่บ้าหรือเปล่า ไปปล่อยไปตายไปเลย